แรม 15 ค่ำเดือน 10 ดาวกระพริบนภาใส ประเพณีสงฆ์คงคาลัย สักการะประจงประจำ พ่อเมืองเดินนำหน้าอุ้มพระมาดำน้ำ ประชาชนคลาคล่ำร่วมขบวนแห่แหน พระไตรรัตน์ผู้ทรงฤทธิ์เทพไท้สถิตประจำแท่น ดลให้คลายหายคับแค้น ปกแดนป้องด้าว ชาวเพชรบูรณ์ จากคำกลอนดังกล่าวเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงวิถีของความเชื่อและศรัทธา ต่อองค์พระพุทธมหาธรรมราชา พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ทุกปีในวันสารทไทยเดือน 10 ประชาชนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งที่อยู่อาศัยในพื้นที่ รวมถึงคนที่ไปทำงานต่างถิ่นต่างจะเดินทางกลับมา ร่วมในพิธีที่มีมนต์ขลังและเชื่อมโยงกับความเป็นอยู่ของผู้คนชาวเมืองเพชรบูรณ์ ที่ว่ากันว่าการได้มาร่วมงานจะเป็นสิริมงคลกับชีวิตตลอดทั้งปี โดยมีส่วนของการประกอบพิธีที่ทำให้เกิดความสุขกายสบายใจ ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงทายทิศและคำอธิษฐาน เพื่อใช้ในการประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำ ซึ่งในปี 2566 ได้แก่ทิศใต้ ทิศใต้ ทิศใต้ ทิศเหนือ ทิศเหนือ และทิศเหนือ ทางนี้เชื่อว่าแม่น้ำป่าสักไหลจากทางทิศเหนือลงสู่ทางทิศใต้เท่านั้น การกำหนดดำน้ำจึงมีแค่สองทิศ การกำหนดทิศทางของการดำน้ำเชื่อว่าการดำน้ำหันหน้าไปทางด้านทิศใดนั้น มีผลต่อปริมาณน้ำ โดยเชื่อว่าการหันหน้าไปทางทิศเหนือถือเป็นความต้องการร้องขอให้น้ำขึ้นให้มีปริมาณที่พอดี ส่วนการหันหน้าไปทางทิศใต้ถือเป็นความต้องการร้องขอให้น้ำลงอยู่ในความพอดี เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ในการประกอบอาชีพ ซึ่งจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นเมืองแห่งการเกษตรของประเทศ ดังนั้นในการอุ้มพระดำน้ำจึงดำน้ำโดยหันหน้าไปทางด้านทิศเหนือสามครั้ง และหันหน้าไปทางทิศใต้สามครั้ง โดยความเชื่ออิทธิปาฏิหาริย์ขององค์พระพุทธมหาธรรมราชา จะสามารถดลบันดาลให้เป็นไปตามที่ร้องขอ โดยแม่น้ำป่าสักจะมีปริมาณน้ำขึ้นและลง ในปริมาณที่สมดุลในปีนั้น นับเป็นพิธีกรรมที่ช่วยลดความวิตกกังวลของชาวบ้าน ที่มีต่อภัยธรรมชาติจากลำน้ำป่าสัก ที่อาจจะทำให้เกิดผลกระทบต่อวิถีชีวิต เช่น ภาวะน้ำท่วมหรือภัยแล้งที่อาจเกิดขึ้นในแต่ละรอบปี ในระหว่างการประกอบพิธีอุ้มพระดำน้ำนั้น ผู้ที่ร่วมในพิธีต่างก็จะโปรยดอกไม้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นดอกดาวเรืองและดอกบัว จนแทบจะทำให้ผืนน้ำในบริเวณที่ประกอบพิธีเป็นสีเหลืองกันทั่วผืนน้ำ รวมทั้งคนเพชรบูรณ์ยังเชื่ออีกว่า น้ำในลำน้ำป่าสักช่วงนี้เป็นน้ำมนต์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์ บางคนในช่วงประกอบพิธีได้ลงไปในน้ำเพื่อนำน้ำมาชำระล้างร่างกาย เพื่อให้มีสุขภาพที่ดีและแข็งแรง หลังจากเสร็จพิธีอุ้มพระดำน้ำแล้วท่านเจ้าเมืองเพชรบูรณ์ กรมการเมืองและผู้เข้าร่วมขบวนเรืออัญเชิญองค์พระ จะทำการโยนสิ่งของมงคลที่นำมาร่วมประกอบในพิธี ให้กับผู้ที่เข้ามาชมพิธีได้แก่กระยาสารท ข้าวต้มมัด ข้าวต้มลูกโยน กล้วยไข่ ซึ่งเราจะได้เห็นปรากฏการณ์ที่เรียกกันว่า ร่มหงายกัน คือผู้คนบนฝั่งจะรอรับของจากผู้ร่วมพิธีในเรือ ด้วยการหงายร่มรับของ เพื่อนำของมงคลดังกล่าวแบ่งปันกลับไปกิน เป็นสิริมงคล เป็นบรรยากาศที่สนุกสนาน และเต็มเปี่ยมด้วยรอยยิ้มกันทั่วหน้า ประเพณีอุ้มพระดำน้ำของชาวเพชรบูรณ์เป็นประเพณีเก่าแก่และทรงคุณค่า ควรที่จะต้องทำการศึกษาและอนุรักษ์เป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นประเพณีที่แฝงมาด้วยภูมิปัญญาอันชาญฉลาดของคนท้องถิ่น มิใช่เป็นเพียงแค่พิธีกรรม หากแต่เป็นวิถีชีวิต และภูมิปัญญาอันชาญฉลาดและทรงคุณค่าของบรรพบุรุษเพชรบูรณ์ ภูมิปัญญาในการรักษาคุณภาพลำน้ำสักและสิ่งแวดล้อม ภูมิปัญญาในการสร้างขวัญกำลังใจในการทำมาหากิน ภูมิปัญญาที่ทำให้ผู้คนมีจุดรวมใจและเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ภูมิปัญญาที่ทำให้ผู้คนใกล้ชิดธรรมะและพระพุทธศาสนา ประเพณีอุ้มพระดำน้ำจึงเป็นประเพณีอันทรงคุณค่ายิ่งสำหรับคนเพชรบูรณ์ที่จะได้เรียนรู้รากเหง้าของตัวเอง ผ่านแนวทางที่บรรพบุรุษได้ปลูกฝังเอาไว้ และรอให้คนเพชรบูรณ์ได้ร่วมกันสืบสานต่อไปถึงอนุชนรุ่นหลัง และให้คงอยู่คู่แผ่นดินศักดิ์สิทธิ์และสงบร่มเย็นแห่งนี้ตลอดไป